วัสดีจ้ามาเนี่ยแย่เดี่ยวพ้ามาเบิงหิมะเลยจะได้บันไดล่งบาดก่อยล่งเสร็จผ้าไปทิ่มขยะเบิงหิมะเออขาวใส่ขาวหนาวน้ำแย่เดี่ยวเสร็จผ้าไปทิ่มขยะแล้วก็สิพายางออกกำลังกายจับน้อยเออ <G ül üş> พญาย,ยไปเหตดงานให้เตียวย่บาน,านมาเามนี่เอาเครื่องหนาวน้ำกันเลยพม่พมี่น้องเอ้มาเบิงนี่หนาวแล้วหิมะตกเบิงอันมองทิมขยะพญาย,ยได้ใจดได้สิเบิงก่อนว่าตัวใดมันอันมองทิมกับเขา ตัวนี้ตัวนั้นอืมั <c oughs> มดถิมันขยะทุงขยะจะทุงขยะเต็มรถขยะพ่มา,มาเอาต้วน Mình sẽ tìm nhau thêm khay da lông tay Khay da bây nào ติโอ๊ยหนาวหนาวมือช่วยผ่านยางเละออมบานผ่านยางเละออมบานท่างนี้เนาะจะเนาะอย่าออกกำลังกาย ป่นปนนา,านพี่ไงนกแม่จ่าันบนหนาวตินนกนะนกบนหนาวบ่นกเพี้ยเดียวขึ้นหนาวอยู่นกขึ้นสือบนหนาวยางตึกกักตึกกักเดยอจัดเด้อดทองฟ้าพ่อพ่อแม่พี่น้องมาเบิง่ง ถ้าไม่อยางออกกำลังกายกินแล้วก็ได้ถ้าไหนผมต้องจังอ,นนอันนี้ป่ะพวกแกเป็นน้นำ มีเกเยอะล่ะแนสเซอเข้ามาแล้ว๋อนร้อมดมอ๋อม่เปรอ๋อบางเด้แจกผลเดนกะมวนแล้วเนาะ รถเข้าสิเกตมากองไว้เนี่ยนี่ล้างบานท้ามันหลายๆแยกเตียวสิขึ้นไปเหรนเทิ่งนันเดอนน่นพ้อปันเด็กหน่อยอ่ะขาวพูดไปเบิดอรอดถ้ามาล้างบานเนี่ยลจะจจะยางรอบเนี่ยละยางอ้อมมู่บ้านเนี่แหละ อมือนจะ่วนพักแยกเตี่ยวส่วนพักแยกเตี่ยวขาวจุนพูนหนาวเย็นอย่างมาหลอบเรอเด้อจะเด้อ า้าเหงามาจะจะชิบเบิ้งหิมะไว้แค่นี้แหละน,ะาน่าจะเนาะมันหนาวเหมือนนี้ย้อยเต๋วเคลื่นหนาวมาฝากจ้าสวัสด,ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ้งน้ำกันจ้าสวัสด,ดีจ้า